นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนัมสสามิติ พระสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสเล่มที่12หน้าที่204เรื่องวนปัตถสูตรว่าด้วยการอยู่ป่าหัวข้อที่190ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของนาบิณฑกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถีณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุนั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงธรรมบรรยายว่าด้วยการอยู่ป่าแก่เธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุนั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้วพระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่าข้อที่191ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เข้าไปอยู่ อาศัยป่าทึบแห่งใดแห่งหนึ่งเมื่อเธอเข้าไปอยู่อาศัยป่าทึบนั้นสติที่ยังไม่ปรากฏก็ไม่ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็ไม่สิ้นไปและภิกษุนั้น ก็ไม่บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ตนยังไม่ได้บรรลุส่วนปัจจัยเครื่องดำรงชีวิตคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคีลานปัจจัยเภสัชบริขารที่บรรพชิตจำต้องนำมาใช้สอยย่อมเกิดขึ้นได้โดยยากภิกษุนั้นควรพิจารณาอย่างนี้ว่าเราเข้ามาอยู่อาศัยป่าทึบนี้เมื่อเราเข้ามาอยู่อาศัยป่าทึบนี้ สติที่ยังไม่ปรากฏก็ไม่ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็ไม่สิ้นไปและเราก็ไม่ได้บรรลุธรรม อันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุ ส่วนปัจจัยเครื่องดำรงชีวิตคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคีลานปัจจัยเภสัชบริขารที่บรรพชิตจำต้องนำมาใช้สอย ย่อมเกิดขึ้นได้โดยยากภิกษุนั้นควรหลีกไปจากป่าทึบนั้น ไม่ควรอยู่ในเวลากลางคืนหรือในเวลากลางวัน หัวข้อที่192ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมในนี้เข้าไปอยู่อาศัยป่าทึบแห่งใดแห่งหนึ่งเมื่อเธอเข้าไปอยู่อาศัยป่าทึบนั้นสติที่ยังไม่ปรากฏก็ไม่ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็ไม่สิ้นไปและภิกษุนั้น ก็ไม่ได้บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุส่วนปัจจัยเครื่องดำรงชีวิตคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขารที่บรรพชิตต้องนำมาใช้สอยย่อมเกิดขึ้นได้โดยไม่ยากภิกษุนั้นควรพิจารณาอย่างนี้ว่า เราเข้ามาอยู่อาศัยป่าทึบนี้เมื่อเราเข้ามาอยู่อาศัยป่าทึบนี้สติที่ยังไม่ปรากฏก็ไม่ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็ไม่สิ้นไปและเราก็ไม่ได้บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุส่วนปัจจัยเครื่องดำรงชีวิตคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขาร ที่บรรพชิตจำต้องนำมาใช้สอยย่อมเกิดขึ้นได้โดยไม่ยากแต่เราไม่ได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเพราะเหตุแห่งจีวร บิณฑบาต เพราะเหตุแห่งบิณฑบาตเพราะเหตุแห่งเสนาสนะ และเราไม่ได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเพราะเหตุแห่งขีลานปัจจัยเภสัชบริขาร เมื่อเป็นเช่นนั้นเมื่อเราเข้าไปอยู่อาศัยป่าทึบนี้ สติที่ยังไม่ปรากฏก็ไม่ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็ไม่สิ้นไปและเราก็ไม่ได้บรรลุธรรม อันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุ ภิกษุนั้นรู้แล้วควรหลีกไปจากป่าทึบนั้นไม่ควรอยู่ เหตุผลแห่งการอยู่ป่าข้อที่193อันหนึ่งภิกษุในธรรมนี้เข้าไปอยู่อาศัยป่าทึบแห่งใดหนึ่งเมื่อเธอเข้าไปอยู่อาศัยป่าทึบนั้นสติที่ยังไม่ปรากฏก็ไม่ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็ไม่สิ้นไปและภิกษุนั้นก็บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุส่วนปัจจัยเครื่องดำรงชีวิตคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขารที่บรรพชิตจำ ต้องนำมาใช้สอย ย่อมเกิดขึ้นได้โดยยากภิกษุนั้นควรพิจารณาอย่างนี้ว่าเราเข้ามาอยู่อาศัยป่าทึบนี้เมื่อเราเข้ามาอยู่อาศัยป่าทึบนี้สติที่ยังไม่ปรากฏก็ปรากฏ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็สิ้นไป และเราก็บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุส่วนปัจจัยเครื่องดำรงชีวิตคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและขีลานปัจจัยเภสัชบริขาร ที่บรรพชิตจำต้องนำมาใช้สอยย่อมเกิดขึ้นได้โดยยากแต่เราไม่ได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเพราะเหตุแห่งจีวรเพราะเหตุแห่งบิณฑบาตเพราะเหตุแห่งเสนาสนะเราไม่ได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเพราะเหตุแห่งขีลานปัจจัยเภสัชบริขารเมื่อเป็นเช่นนั้นเมื่อเราเข้าไปอยู่อาศัยป่าทึบนี้สติที่ยังไม่ปรากฏก็ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็สิ้นไป และเราก็บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุ ภิกษุนั้นรู้แล้วควรอยู่ในป่าทึบนั้นไม่ควรหลีกไป ข้อที่194อันหนึ่งภิกษุในธรรมนี้เข้าไปอยู่อาศัยป่าทึบแห่งใดหนึ่งเมื่อเธอเข้าไปอยู่อาศัยป่าทึบนั้นสติที่ยังไม่ปรากฏก็ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็สิ้นไปและภิกษุนั้นก็บรรลุธรรม อันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุส่วนปัจจัยเครื่องดำรงชีวิตคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคีลานปัจจัยเภสัชบริขารที่บรรพชิต จำต้องนำมาใช้สอย ย่อมเกิดขึ้นได้โดยไม่ยากภิกษุนั้นควรพิจารณาอย่างนี้ว่าเราเข้ามาอยู่อาศัยป่าทึบนี้เมื่อเราเข้ามาอยู่อาศัยป่าทึบนี้สติที่ยังไม่ปรากฏก็ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็สิ้นไป และเราก็บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุส่วนปัจจัยเครื่องดำรงชีวิตคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขารที่บรรพชิตจำต้องนำมาใช้สอยย่อมเกิดขึ้นได้โดยไม่ยากภิกษุนั้นควรอยู่ในป่าทึบนั้นจนตลอดชีวิตไม่ควรหลีกไป เหตุผลแห่งการอยู่บ้านเป็นต้นหัวข้อที่195ภิกษุหลายภิกษุในธรรมในนี้เข้าไปอยู่อาศัยบ้านแห่งใดหนึ่ง เข้าไปอยู่อาศัยนิคมแห่งใดหนึ่งเข้าไปอยู่อาศัยนครแห่งใดหนึ่ง เข้าไปอยู่อาศัยชนบทแห่งใดหนึ่งเข้าไปอยู่อาศัยบุคคลใดบุคคลหนึ่งเมื่อเธอเข้าไปอยู่อาศัยบุคคลนั้นสติที่ยังไม่ปรากฏก็ไม่ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็ไม่สิ้นไปและภิกษุนั้นก็ไม่บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุส่วนปัจจัยเครื่องดำรงชีวิตคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขารที่บรรพชิตจำต้องนำมาใช้สอย ย่อมเกิดขึ้นได้โดยยากภิกษุนั้นควรพิจารณาอย่างนี้ว่าเราเข้าไปอยู่อาศัยบุคคลนี้เมื่อเราเข้าไปอยู่อาศัยบุคคลนี้สติที่ยังไม่ปรากฏก็ไม่ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็ไม่สิ้นไปและเราก็ไม่ได้บรรลุธรรม อันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุส่วนปัจจัยเครื่องดำรงชีวิตคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขารที่บรรพชิตจำต้องนำมาใช้สอยย่อมเกิดขึ้นได้โดยยากภิกษุนั้น ไม่ต้องบอกลาควรหลีกไปในเวลากลางวัน หรือในเวลากลางคืนไม่ควรติดตามบุคคลนั้นเลย หัวข้อที่196อันหนึ่งภิกษุในธรรมในนี้เข้าไปอยู่อาศัยบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เมื่อเธอเข้าไปอยู่อาศัยบุคคลนั้นสติที่ยังไม่ปรากฏก็ไม่ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็ไม่สิ้นไป และภิกษุนั้นก็ไม่ได้บรรลุ ธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุส่วนปัจจัยเครื่องดำรงชีวิตคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขาร ที่บรรพชิตจำต้องนำมาใช้สอยย่อมเกิดขึ้นได้โดยไม่ยากภิกษุนั้นควรพิจารณาอย่างนี้ว่าเราเข้าไปอยู่อาศัยบุคคลนี้เมื่อเราเข้าไปอยู่อาศัยบุคคลนี้สติที่ยังไม่ปรากฏก็ไม่ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็ไม่สิ้นไป และเราก็ไม่บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุส่วนปัจจัยเครื่องดำรงชีวิตคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขารที่บรรพชิตจำต้องนำมาใช้สอยย่อมเกิดขึ้นได้โดยไม่ยาก แต่เราไม่ได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเพราะเหตุแห่งจีวรเพราะเหตุแห่งบิณฑบาตเพราะเหตุแห่งเสนาสนะเราไม่ได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเพราะเหตุแห่งขีลานปัจจัยเภสัชบริขารเมื่อเป็นเช่นนั้น เมื่อเราเข้าไปอยู่อาศัยบุคคลนี้สติที่ยังไม่ปรากฏก็ไม่ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็ไม่สิ้นไป และเราก็ไม่ได้บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุ ภิกษุนั้นถึงรู้แล้วก็ควรบอกลาก่อนแล้วจึงไปไม่ควรติดตามบุคคลนั้นเลย ข้อที่197อันหนึ่งภิกษุในธรรมวินัยนี้เข้าไปอยู่อาศัยบุคคลใดบุคคลหนึ่งเมื่อเธอเข้าไปอยู่อาศัยบุคคลนั้นสติที่ยังไม่ปรากฏก็ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็สิ้นไปและภิกษุนั้นก็บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุส่วนปัจจัยเครื่องดำรงชีวิตคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขารที่บรรพชิตจำต้องนำมาใช้สอยย่อมเกิดขึ้นได้โดยยาก ภิกษุนั้นควรพิจารณาอย่างนี้ว่าเราเข้าไปอยู่อาศัยบุคคลนี้เมื่อเราเข้าไปอยู่อาศัยบุคคลนี้สติที่ยังไม่ปรากฏก็ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็สิ้นไปและเราก็บรรลุธรรม อันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยัง ไม่ได้บรรลุส่วนปัจจัยเครื่องดำรงชีวิตคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเคลานปัจจัยเภสัชบริขารที่บรรพชิตจำต้องนำมาใช้สอยย่อมเกิดขึ้นได้โดยยากแต่เราไม่ได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเพราะเหตุแห่งจีวรเพราะเหตุแห่งบิณฑบาตเพราะเหตุแห่งเสนาสนะ เราไม่ได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเพราะเหตุแห่งขีลานปัจจัยเภสัชบริขารเมื่อเป็นเช่นนั้นเมื่อเราเข้าไป อยู่อาศัยบุคคลนี้สติที่ยังไม่ปรากฏก็ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็สิ้นไป และเราก็บรรลุธรรมอันเป็นแดนเสมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุภิกษุนั้นถึงแม้จะรู้แล้วก็ควรติดตามบุคคลนั้น ยังไม่ควรหลีกไปหัวข้อที่198อันหนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้เข้าไปอยู่อาศัยบุคคลใดบุคคลหนึ่งเมื่อเธอเข้าไปอยู่อาศัยบุคคลนั้นสติที่ยังไม่ปรากฏก็ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็สิ้นไปและบุคคลนั้นย่อมบรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุส่วนปัจจัยเครื่องดำรงชีวิตคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขารที่บรรพชิตจำต้องนำมาใช้สอยย่อมเกิดขึ้นได้โดยไม่ยากภิกษุนั้นควรพิจารณาอย่างนี้ว่าเราเข้าไปอยู่อาศัยบุคคลนี้เมื่อเราเข้าไปอยู่อาศัยบุคคลนี้สติที่ยังไม่ปรากฏก็ปรากฏจิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปก็สิ้นไป และเราก็บรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุ ส่วนปัจจัยเครื่องดำรงชีวิตคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขารที่บรรพชิตจำต้องนำมาใช้สอยย่อมเกิดขึ้นได้โดยไม่ยากภิกษุนั้นควรติดตามบุคคลนั้นไปจนตลอดชีวิตไม่ควรหลีกไปแม้จะถูกขับไล่ก็ตาม พระมีพระภาคได้ตรัสภาสิทธินี้แล้วภิกษุนั้นมีใจดีตามชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระมีพระภาคดังนี้แลวนปัตถสูตรที่7จบ